สสเต้ ท้านายกตู่ กล้ารึป่าว สาบานว่าจะไม่ซื้อเสียง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สสเต้ มงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ พร้อมด้วยติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ หรือนางสาวกนิษฐรินทร์ ภัทรภักดีโชติ รองโฆษกพรรค ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดอ่างทอง เขต สอง นายสรกฤช จันทรคณา โฆษกพรรค นางสาวณัฐปภัสร์ วรธันย์ผาสุข รองโฆษกพรรค นางสาวกฤษยากร สรชัย ผู้ช่วยเหรัญญิกพรรค นายอนุรักษ์ อมรเมตตาจิต ผู้ช่วยเลขาธิการพรรค เดินทางมาเยี่ยมชมงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเพณีมอญ วัดตระพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เมื่อทีมงานและคณะมาถึงที่วัด จึงได้เข้าจุดธูปเทียนถวายดอกไม้บูชาพระพุทธ กราบสักการะปู่เวสสุวรรณโณ และเข้ากราบนมัสการพระปลัดจักรกฤษ ขันติโก เจ้าอาวาสวัดตะพัง จากนั้นสสเต้และคณะได้ออกมาเดินเยี่ยมชม เดินซื้อของกินและทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยทั้งพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนต่างมาขอถ่ายรูปเซลฟี่กับสสเต้และติ๊กบิ๊กบราเธอร์ในรูปแบบเป็นกันเองกับทุกคนค่ะ โดยก่อนเดินทางกลับสสเต้มงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ได้กล่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ตนได้มาดูความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวปทุมธานี หลังจากที่เคยเดินทางมาอยู่บ่อยๆ ในช่วงที่มาตรวจสอบคดีน้องแตงโม และติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดปทุมธานี พบว่าขณะที่ความเป็นอยู่ของชาวปทุมธานีดีขึ้น ซึ่งทางพรรคไทยศรีวิไลย์ในขณะนี้ยังเฟ้นหาตัวผู้ที่สมัครสสปทุมธานีอยู่ แต่ตัวว่าที่ผู้สมัครนั้นจะต้องเป็นนักพัฒนาไม่ใช่นักเลือกตั้ง เนื่องจากไม่อยากจะให้ตัวผู้สมัครนั้นเลือกเงินเป็นที่ตั้งสุดท้ายก็จะเกิดการคอร์รัปชันเกิดขึ้น ทั้งนี้ตนเองอยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าอย่าซื้อเสียงโดยอย่าให้สสของท่านซื้อเสียงเพราะเขาจะมารีดเงินท่านจนหมดตัว อย่างกรณีเมื่อวันที่สองหรือวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการโหวตคว่ำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งท่านเคยโดนบุคคลเหล่านี้ไถเงินท่านไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าท่านได้สสที่มาด้วยความสุจริตท่านก็จะไม่โดนแบบนี้ ทั้งนี้ตนเองอยากจะฝากย้ำไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อีกว่าให้ท่านมาทำข้อตกลงกับตนเองดีกว่า โดยการมาสาบานกันที่วัดพระแก้วว่าท่านจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกัน และจะทำให้ประชาชนนั้นเชื่อใจท่าน ซึ่งท่านกล้ารับคำท้าตนเองหรือไม่ ถ้าท่านคิดจะเป็นตัวแทนของประชาชน เวลาเงยหน้าจะได้ไม่อายฟ้า ก้มหน้าจะได้ไม่อายดิน กล้าสาบานหรือเปล่า และสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งหน้า ตนเองมั่นใจเป็นอย่างมาก โดยคาดหวังคะแนนบัญชีพรรคนั้น อยากจะได้จำนวน สิบ ล้านเสียง จะได้สสประมาณ สามสิบ คน และสสเขต ห้าสิบ คน ก็จะสามารถทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะนโยบาย ให้เบี้ยคนชรา ห้าพัน บาทนั้น บางคนบอกทำไม่ได้ แต่ตนเองยืนยันทำได้ ใช้เงินจำนวนกว่า เจ็ดแสนล้าน ทำไมจะทำไม่ได้ ก็นำเงินจากหวยใต้ดินไง ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วยังเหลือกว่า เก้าแสนล้าน ซึ่งตนเองไม่ได้โม้ แต่สามารถทำได้ คนเราต้องมีมันสมอง สสเต้ มงคลกิตติ์ได้กล่าวไว้ค่ะ
นะ ไปทำบุญร้อยบาท
ผมกล้าทำกล้ารับอยู่แล้ว
มารับสร้อยที่โคศกนะไปเจิมหน้าเศรษฐี
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องควบคุมคนของท่านไม่ให้ซื้อเสียงแล้วท่านจะใช้เงินน้อย
นะ
นะครับถ้าท่านใช้เงินน้อยท่านก็ไม่กดดัน เหมือนผมไม่กดดันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ นะอนุโมทนาบุญขอบคุณ
แต่ถ้าท่านกดดัน
อันนี้กล้า
นะกับร้าน
ท้า
ถ้าท่านกล้าไป
หมูปลาร้านะครับน้อง
ไปสาบานต่อหน้าวัดพระแก้วกับผมเนี่ยเพื่อให้ประชาชนเชื่อใจว่าท่านเนี่ย
อ่า ขอบคุณนะครับแม่ค้าแม่ขายร้านหมูปลาร้า
จะไม่ซื้อเสียง
นาฝากหมูปลาร้า
ผมมากล้าอยู่แล้ว ท่านกล้าหรือเปล่า
นะกับข้าวเหนียวมาให้โฆษกรับประทาน
ผมพร้อมทุกเวที ทุกที่ ถ้าท่านคิดจะเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย
ก็ขอให้ร้านค้าหมูปลาร้า
เงยหน้าต้องไม่อายฟ้าก้มหน้าต้องไม่อายดินอย่ากลัวประชาชน
ที่ตั้งใจเอามาให้โฆษก นะ ก็ขอให้
ภาวนาว่าเราอยากได้
ร้านหมูปลาร้า
เอ่ออยากได้คะแนนบัญชีพรรคเนี่ย
นะขอบคุณจ้า
สักประมาณสักสิบล้านเสียง
อ้าวจะโพจะแกะไปต่อก่อนลูกร้อยบาท
สิบล้านเสียงก็ได้สสประมาณสามสิบกว่าคน
อ่าเธออะไรลูกเดี๋ยวลุงหยิบให้
ถ้าเขตอยู่ประมาณสักยี่สิบก็ห้าสิบ
อ่านี่เธอทำตัวนี้
ก็สามารถทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนได้
พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิ
นโยบายหลายๆอย่าง ที่ผมเคยให้ไว้กับประชาชนอย่างเช่นผมบอกว่า
ปาติเตทิเตมะหูนะโมพุทธายะนะกาลีติ
เบี้ยคนชราห้าพันเนี่ย
โอมเพียงเข้าไป
หลาย ๆคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกผมบอกว่าทำได้
อ่า จะ เอาขอบคุณนะครับแม่ค้าแม่ขายเนาะที่มีน้ำใจกับโฆษกเนาะ
เบี้ยคนชราห้าพันทำได้ ใช้เงินปีละประมาณเจ็ดแสนกว่าล้าน
อ่าท่านขายได้ก็เราก็ดีใจ
ทำไมจะทำไม่ได้สิบสองล้านหนึ่งแสนคน ผมเอาเงินจากไหนก็เอาเงินจากหวยไง
นะท่านขายดีเราก็ดีใจ
หวยใต้ดินเนี่ย มันแทงกันงวดละประมาณ
นะ ผมบอกแล้วว่าทุกร้านนะครับถ้ามาลงวัดพังร้านไหนบอกขาดทุน
ตำบลละห้าล้าน เจ็ดพันกว่าตำบล ก็เอ่องวดละสี่หมื่นล้าน
มาเตะตูดโฆษกได้เลย
สองงวดก็แปดหมื่นล้านสิบยี่สิบสี่งวดก็เก้าแสนหกหมื่นล้าน
นะ มาเตะตูดโฆษกได้เลย
ตัดรางวัลตัดค่าใช้จ่ายคนเดินโพยหวยไป
นะ เตะก่อนไม่ได้นะเตะก่อนไม่ได้
เหลืออีกแปดแสนล้านดูแลคนแก่ได้หมดเลย
นะ เพราะมันขายได้ทุกร้านอยู่แล้วแหละ
News24 ฤทัยรัตน์ ทรัพย์เฉลิม ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน